สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องอยู่ที่ภารกิจครับกู้ซากไมโครครับโกเบสองร้อยนะครับ โกเบสองร้อยกับรุ่นนี้ครับโกเบเป็น อ่าไมโครนะครับ ที่นะครับเหตุงานภารกิจนะครับอยู่นี่ครับบ้านตาดนะครับ ได้สไลด์ครับจมน้ำไปสามมือแล้วครับ ไหลวีแววครับพี่น้องคุณ จุดที่ จุดที่นี่ครับไมโครอยู่นะครับคือประดาน้ำครับ ใส่ประดาน้ำชุดใหญ่ครับจากมูลนิธิสว่างนะครับ มาผูกล็อกสลิงครับเก็บกู้นะครับจากไมโครครับ ที่จมอยู่ในน้ำครับน้ำกับประมาณ เจ็ดแปด เมตรนะครับ น้ำ เจ็ดแปด เมตรนะครับ บริใส่ เครนนะครับสองคันนะครับ วันนี้ใช้รถเครนสองคันนะครับเป็น อ่าคันหนึ่งอ่ะที่แปดสิบครับกับที่สามสิบห้าครับ แปดสิบ แปดสิบตันสามสิบห้าตันนะฮะ น้ำหนักไมโครอยู่ในน้ำราวประมาณกับยี่สิบเอ็ดตันนะเป็นโกเบสองร้อยนะฮะ นี่ครับ เห็นแตะปาดาน้ำกู้ อ่าไพ่อื่นๆครับเมื่อนี้มาเบิ่งกู้ไมโครครับกู้สร้างไมโครอยู่ในน้ำนะครับ นะครับหน้าที่สำคัญครับ ประดาน้ำครับหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหกท่านนะครับ เมื่อนี้มารวมภารกิจครับกู้แมคโครครับตกน้ำนะครับอยู่บ้านตาดครับอำเภอเมืองจันทร์ครับศรีสะเกษนะฮะ ตกได้มาสามมือแล้วครับตกน้ำมาสามมือครับ เคนกะเคนจากกันทะลักนะครับ เค เค คอนกรีตนะครับแปดสิบตันสามสิบห้าตันนะครับ เคนนี่สามารถยื่นได้สี่สิบห้าเมตรครับโตโตแปดสิบตันนั้นยื่นได้ยาวสุดนั่นสี่สิบห้าเมตร ข้ามฟังห้วยนี่ได้สบายนะครับ เมโครที่อยู่ในน้ำนะครับพี่น้องเป็นโกเบครับโกเบสีฟ้านะครับโกเบสองร้อยนะครับ น้ำหนักราวๆยี่สิบเอ็ดตันนะครับ บริษัทเคนสองโตนะครับ นี่ครับบริเวณที่แมคโครยืนอยู่นี่ครับมันสไลด์ลงนะครับ ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุงานนะครับ แต่เกิดการสไลด์ครับแล้วก็ตกน้ำครับส่วนคนขับนะครับโดดออกได้ท่านนะครับปลอดภัยดีนะครับ คนขับปลอดภัยนะครับ จากมูลที่อะไรครับที่สว่าง จากสีขอ นะครับได้ทีมประดาน้ำครับ จากมูลนิธิสว่างนะครับ จากสีขอระภูมินะครับ ชุดใหญ่เลยผม
สว่างที่ขอ
ครับ เคยเคยกู้ภารกิจนี่ จักเทื่อเหรอครับแมคโครนี่ เพิ่งเจอบ่ นี่แต่ทั่วไปก็เป็นรถยนต์รถอะไรที่ตกคลองตกน้ำใช่ไหม วันนี้ถือว่าภารกิจใหญ่ว่าหินบ่ ถือว่าถือว่าหินนะครับ <laughs> ก็ยากอยู่พอสมควรนะครับ ประดาน้ำก็จะมีหน้าที่นะครับ เพื่อเอาอันมุดนะครับ เอาสลิงนะครับสองเส้นนั้นลงไปตรงหาจุด จุดสำคัญที่มันสิล็อกอยู่นะครับ เพื่อล็อกอ่าสลิงนะครับใต้น้ำครับ ตอนนี้เมคโครนะเบื้องต้นตอนทีมประดาน้ำเพิ่นมาเบื้องจังหวะแรกว่ามันตะแคงข้างนะครับ แม่นว่ามันเอียงข้างอยู่ เมคโคร มันเอียงข้าง ตะแคงข้างครับ อยู่นี่ก็ประมาณสามมือแล้วครับ นี่ครับเคน เคนใหญ่ครับจากกันทรลักษ์ครับ ที่บิ๊กเลยนะครับ แปดสิบตันสามสิบห้านะครับ ทะเบียนเท่าไหร่ก็ทะเบียนเมโค
สามแปดหกศูนย์
สามแปดหกศูนย์แม่นอีหลีนบ่
แม่นแน่นอนเลย
ทะเบียนแมคโครอยู่ในน้ำสามแปดหกศูนย์นะครับ
หัวหน้าที่ไหน
เอาไปก่อนเลยสามแปดหกศูนย์
โตแล้ว
อืม นี่ <laughs> พ่อใหญ่นี่เราบอกสามแปดหกศูนย์แม่นมาครับ ฟันธงเลยมา เป๊ะเลย เออ พี่ พี่น้องมายืนถ่าเซลอยู่นี่ ก็คือมายืนนี่ให้กำลังใจครับ มาให้กำลังใจทีมงานครับ เพื่อเก็บกู้นะครับแมคโครให้ได้สำเร็จโดยไวนะครับ ได้บอกเจ้าที่เจ้าทางเมื่อหรือบ่แม่บอกเจ้าที่เจ้าทางเมื่อหรือบ่ อ่าให้ให้เก็บกู้ซากแมคโครได้ไวนะครับ ง่ายๆนะครับ นี่ บริเวณอ่านี่ครับลำน้ำห้วยทับท่านนะครับ อยู่บ้านตราดนะครับบ้านตาด บ้านตาดเอ่อเมืองจันทร์ครับศรีสะเกษนะครับ ขอให้ภารกิจนี้ลุล่วงโดยไวนะครับ อย่ามีอุปสรรคใดนะครับ ให้ได้เอาขึ้นง่ายๆนะครับ แล้วก็เหตุภารกิจต่อไปให้เสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้เบื้องอีกนะครับพี่น้อง ในจอดต่อไปครับ